ลดน้ำหนักแล้วไม่กินโปรตีนเลยหรือกินโปรตีนไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายจะเกิดอะไรขึ้นคลิปนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับอ่ะคราวนี้นะครับสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะพอดีคลิปที่แล้วเนี่ยหมอหนึ่งทำคลิปว่าถ้าเราลดน้ำหนักแล้วเราไม่กินแป้งจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมซึ่งหลายคนก็เลยถามว่าคุณหมอคะแล้วพวกโปรตีนกับไขมันล่ะผมเลยเอามาทำคลิปแยกให้นะคุณจะได้เข้าใจว่าการที่เราขาดสารอาหารอะไรไปบางอย่างเนี่ยมันจะมีผลกับสุขภาพกับการลดน้ำหนักของคุณยังไงโอเคไหมนะครับแล้วบอกเลยว่าคลิปนี้สำคัญมากๆเพราะโปรตีนเป็นส่วนที่คนไทยเนี่ยพลาดบ่อยที่สุดจนทำให้หลายๆคนเนี่ยลดน้ำหนักลดแล้วกลับมาอ้วนอ้วนแล้วกลับไปลดอีกกลับมาอ้วนอีกวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยมันทำให้คุณลดน้ำหนักแล้วมันไม่ถาวรสุดท้ายโยโย่ง่ายเพราะว่าไม่เข้าใจคำเดียวเลยคำว่าโปรตีนนะเดี๋ยววันนี้อธิบายให้ฟังว่าโปรตีนมีอะไรบ้างนะครับกินยังไงเนาะแต่ก่อนอื่นตามธรรมเนียมนะครับขอแสดงความยินดีกับนักเรียนอีกหนึ่งท่านนะนะครับเย่คนผอมประจำวันนี้นะครับคนนี้อายุหกสิบแล้วอ่ะยังลดได้เลยลดไม่น้อยด้วยนะสิบหกกิโลจนตอนเนี้ยผลเลือดกลับมาปกติแล้วนะครับกลับมาใส่เสื้อผ้าสวยๆได้ทุกตัวเลยตอนนี้ใครที่กำลังจะเอาเสื้อผ้าเก่าไปโละแล้วซื้อเสื้อผ้าใหม่ที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะอย่าเพิ่งทำแบบนั้นเด็ดขาดนะครับเก็บเสื้อตัวโปรดของคุณไว้แล้วลองลดน้ำหนักตามหมอหนึ่งก่อนโอเคไหมใครที่เพิ่งมาเจอหมอหนึ่งคลิปนี้เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งนะครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้นะหมอหนึ่งจะลงคลิปเกี่ยวกับการลดน้ำหนักทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะครับกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้เนาะมีคลิปดีๆเยอะเลยนะครับส่วนใครที่ถามมาหลังไมค์ว่าอยากเป็นนักเรียนของผมแบบคนนี้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูตอนท้ายเนาะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องโปรตีนกันก่อนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ท่านนี้นะอายุหกสิบแล้วยังผอมได้เลยนะครับเก่งมากๆแค่ทำตามที่ผมบอกนิดเดียวเองเนาะคราวนี้มาดูนะครับสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือถ้าเราไม่กินโปรตีนเลยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมอยากให้ทุกคนเนี่ยท่องคำนี้ไว้ในใจนะโปรตีนเท่ากับเตาเผาพลังงานอ่าโปรตีนเท่ากับเตาเผาพลังงานจริงๆเจ้าโปรตีนเนี่ยมันไม่ได้หมายความถึงเตาเผาพลังงานหรือระบบเผาผลาญของร่างกายโดยตรงหรอกแต่โปรตีนเนี่ยเมื่อร่างกายเราได้เอาไปใช้นะครับมันจะถูกเอาไปสร้างเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า กล้ามเนื้ออ่ากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อสำคัญยังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยส่วนที่มันใช้อ้างอิงระบบเผาผลาญว่าเราจะเผาผลาญได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันคือสิ่งที่เราเรียกว่ากล้ามเนื้อแต่กล้ามเนื้อเนี่ยอยู่เฉยๆมันเกิดขึ้นมาไม่ได้มันต้องเกิดจากสารอาหารที่เรียกว่าโปรตีนที่เราบอกเนี่ยนะครับบวกกับการออกกำลังกายอ่าที่ใช้กล้ามเนื้อพอเราได้ใช้กล้ามเนื้อเราก็เอากล้ามเนื้อเราก็เอาโปรตีนที่เรากินเนี่ยเอาไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อต่อกล้ามเนื้อเราก็จะแข็งแรงมากขึ้นจนสุดท้ายระบบเผาผลาญเราเยอะขึ้นดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนที่เขาตัวใหญ่กล้ามใหญ่ในนี้หมอหนึ่งไม่ได้หมายถึงความคนที่อ้วนๆเป็นหมีนะคนที่เขามีมวลกล้ามเนื้อที่แข็งแรงคุณเคยเห็นพวกที่เขามีแบบจับจับไปแล้วมีกล้ามเนื้อไหมไม่ต้องถึงกับขนาดเป็นนักกล้ามนะแต่แค่จับไปแล้วมีมวลกล้ามเนื้อที่แบบชัดเจนอย่างเงี้ยอ่าหมอหนึ่งไม่ได้บอกว่าหมอหนึ่งเป็นนักกล้ามหุ่นแบบนักกล้ามนะหมอหนึ่งไม่เคยโชว์กล้ามแบบนั้นเลยเพราะว่าไม่ได้อยากมีถูกไหมแต่การที่เรามีมวลกล้ามเนื้อที่เหมาะสมต่อความต้องการของร่างกายเนี่ย มันจะทำให้ระบบเผาผลาญของคุณนะดี แล้วกินอะไรก็ไม่ค่อยอ้วน แต่หลายคนไม่ค่อยรู้ หลายคนก็พยายามจะออกกำลังกาย แต่ว่าไม่เข้าใจคำว่าโปรตีนไง พอกินโปรตีนไม่ถึงปั๊บระบบเผาผลาญเป็นไง ระบบเผาผลาญพัง จริงๆโปรตีนมันมีหน้าที่อย่างอื่นอีกนะครับนะ เช่นอะไรบ้าง สร้างกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เป็นระบบฮอร์โมนต่างๆ เป็นระบบน้ำย่อยต่างๆ เยอะไปหมดเลย ดังนั้นสำคัญไหมสำคัญมากนะครับ หลายคนก็เลยบอกว่าคุณหมอคะ อย่างนี้แสดงว่าถ้าเรากินโปรตีนไม่ถึงหรือไม่กินโปรตีนเนี่ย ในการลดน้ำหนักก็จะทำให้ลดยากใช่ไหมคะ คำตอบคือใช่ครับ เพราะว่ามันก็จะไม่มีอะไรเอาไปสร้างเป็นระบบเผาผลาญพลังงานของร่างกายถูกไหม กล้ามเนื้อคุณก็จะน้อยนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันคุณก็จะไม่ดี ระบบฮอร์โมนต่างๆคุณก็จะบกพร่องด้วยเนาะ เพราะนั้นสำคัญมาก คราวนี้คำถามถัดมาก็คือ แล้วถ้าอยากจะทานโปรตีนให้ถึงล่ะคะ โปรตีนมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง อ่า จริงๆถ้าจะพูดถึงโปรตีนเราต้องพูดถึงสองอย่างนะครับ อันที่หนึ่งคือเรื่องของชนิด อันที่สองคือเรื่องของ ปริมาณ อ่า แต่ถ้าพูดทั้งสองเรื่องนี้มันจะยาวมากเลยเนาะ ถ้าอยากจะเริ่มต้นทำความเข้าใจเกี่ยวกับการลดน้ำหนักว่าจะกินโปรตีนยังไง ให้ดูเรื่องของชนิดก่อนเลย โปรตีนเนี่ยมีหลายชนิดมากๆ แต่ถ้าให้แบ่งหลักๆเนี่ยจะมีสองแบบคือโปรตีนที่มาจากพืชกับโปรตีนที่มาจากสัตว์ โปรตีนที่มาจากพืชเช่นอะไรบ้าง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับนะ ที่หากินง่ายๆเลยนะ อันที่หนึ่งคือพวกเต้าหู้ อ่า กับอีกอันนึงคือพวกที่เป็นพวกถั่วหมัก เทมเป้ หรือว่าเป็นตระกูลถั่วเฉยๆนะครับ แต่ถั่วเฉยๆเนี่ยอาจจะต้องเลือกนิดนึงนะ ถ้าถามหมอหนึ่งหมอหนึ่งก็จะเลือกพวกที่เป็นถั่วเปลือกแข็ง เช่น อัลมอนด์ พิสตาชิโอ พวกเนี้ยนะครับ ได้ แต่ก็กินในปริมาณที่พอเหมาะ เดี๋ยวเรื่องปริมาณเราค่อยเอาไปพูดกันอีกทีนึงนะ มันจะเยอะมากนะครับ แต่ให้เข้าใจชนิดก่อน เต้าหู้ เทมเป้ เทมเป้คือถั่วหมักเนาะ แล้วก็ถั่วต่างๆ เน้นพวกถั่วเปลือกแข็ง พวกถั่วลิสงถ้าเป็นไปได้ไม่ค่อยอยากให้กินเยอะนะ เพราะว่ามันจะมีพวกสารพิษสะสมอยู่ในนั้นด้วย เอาจริงๆ บนโลกเราตอนนี้เนี่ยอาหารทุกอย่างมันก็มีสารพิษสะสมอยู่หมดแหละ แต่ในถั่วที่เป็นถั่วลิสงเนี่ยมันจะมีพวกยาฆ่าแมลงสารพวกนี้จะสะสมอยู่เยอะ หมอหนึ่งก็จะเลี่ยงไม่ค่อยกินนะครับเนาะ ส่วนโปรตีนที่มาจากสัตว์ก็จะได้แก่พวกอะไรบ้าง ก็ได้แก่เนื้อสัตว์ หลายคนชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับเนื้อสัตว์ว่าฉันจะลดน้ำหนักฉันต้องกินไก่ บางคนกินไก่จนเป็นเกาต์อ่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆคำว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมันรวมถึงเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับ เนื้อปลาอาหารทะเล พวกนี้เป็นเนื้อสัตว์ คุณกินได้หมดเลย พยายามกินให้หลากหลายเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ มีพวกไข่ ไข่กินได้ แต่หมอหนึ่งเคยทำคลิปไว้แล้วเนาะ หลายคนชอบเข้าใจผิดว่าคุณหมอคะ เขาไม่ให้กินไข่ กินไข่แล้วเดี๋ยวคอเลสเตอรอลสูง หมอหนึ่งกิน สองถึงสี่ ฟองตลอด เพราะอะไร เพราะว่าไข่เนี่ยในบรรดาโปรตีนทั้งหมดเนี่ย ไข่เป็นสารอาหารที่ให้โปรตีนที่มีคุณค่าทางชีววิทยานะ เขาใช้คำนี้เนาะ แต่จริงๆศัพท์มันสวยหรูอย่าไปจำเลยนะครับ ให้เข้าใจว่าไข่เป็นสารอาหารที่มีโปรตีนที่มีคุณค่าสูงมากๆ และหากินง่าย เพราะฉะนั้นกินไปเถอะ ถามว่าทำให้คอเลสเตอรอลสูงไหม มีงานวิจัยออกมาเยอะแยะว่าไม่เกี่ยว ร่างกายของคนเราสร้างคอเลสเตอรอลเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับจากอาหาร ดังนั้นถามว่าถ้าร่างกายเรากินคอเลสเตอรอลเข้าไปเยอะคอเลสเตอรอลจะสูงไหมไม่สูงหรอกครับถ้าสมมุติว่าร่างกายเราปกติดีมันก็จะสร้างน้อยลงไงก็รับจากการกินมามากขึ้นถูกไหมแต่ถ้าคอเลสเตอรอลสูงมันอาจจะมีสาเหตุอื่นที่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงได้เช่นหนึ่งเป็นกรรมพันธุ์อยู่เดิมนะสร้างคอเลสเตอรอลเยอะอยู่แล้วโดยที่ไม่สามารถยับยั้งได้คือสร้างเยอะสองร่างกายมีภาวะที่จำเป็นต้องใช้คอเลสเตอรอลเช่นอะไรบ้างที่ต้องใช้คอเลสเตอรอลช่วงไหนที่คุณเครียดช่วงนั้นคอเลสเตอรอลจะสูงเพราะคอเลสเตอรอลเป็นสารตั้งต้นในการเอาไปสร้างฮอร์โมนที่เอามาต่อต้านความเครียดทำให้เราเนี่ยรู้สึกเครียดน้อยลงอ่าร่างกายเรามันเก่งเนาะนะครับหรือคอเลสเตอรอลเอาไว้ทำอะไรอีกเอาไว้สร้างสารสื่อประสาทต่างๆเอาไว้สร้างเป็นโครงร่างของเซลล์ต่างๆในร่างกายเอาไว้สร้างฮอร์โมน หลายครั้งหมอหนึ่งก็เลยเจอว่าคนที่วัยทองเนี่ยมักจะมีคอเลสเตอรอลสูงได้ถ้ามีอาการวัยทองด้วยเพราะร่างกายพยายามจะสร้างคอเลสเตอรอลออกมาเพื่อเอามาผลิตเป็นฮอร์โมนเพศเพราะนั้นมันมีสาเหตุหลากหลายมากๆบางคนเนี่ยจัดการความเครียดได้คอเลสเตอรอลก็ลงก็มีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าคอเลสเตอรอลมาจากไข่นะจะไปโทษไข่นะครับเนาะเพราะนั้นไข่กินได้อะไรอีกนมนมก็กินได้นะครับนมก็เป็นโปรตีนจากสัตว์แต่นมต้องเลือกดีๆนะถ้าจะให้แนะนำนะครับให้เลือกพวกที่เป็นนมโปรตีนสูงอ่ะแล้วก็น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะนะครับให้เลือกนมโปรตีนสูงน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือไม่เติมน้ำตาลมาแล้วโดยปกตินมเนี่ยมันจะมีน้ำตาลอยู่ในนั้นอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นนมที่มีรสชาติต่างๆมันมักจะเติมน้ำตาลลงไปอีกไม่เอานะครับให้ใช้พวกที่เป็นนมโปรตีนสูงน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเริ่มต้นลดน้ำหนักแล้วไม่อยากระบบเผาผลาญพังเพราะกินโปรตีนไม่ถึงในแต่ละมื้อของแต่ละวันให้มองหาอาหารเหล่านี้ก่อนแล้วกินอาหารเหล่านี้ให้อิ่มก่อนโอเคไหมเพราะถ้าพูดถึงเรื่องปริมาณมันจะต้องไปเรียนกันนะครับใครที่เป็นนักเรียนผมจะรู้ว่าใช้เวลาเรียนนิดนึงแต่คุณจะนับโปรตีนเป็นใครที่อยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก วี ไอ พี ของหมอหนึ่งไปทบทวนบทที่เท่าไหร่จำได้ไหมบทที่สามนะบทที่สามนะโปรตีนสำคัญมากผมเอาไว้บทแรกๆเลยเนาะส่วนใครที่เพิ่งเริ่มต้นลดน้ำหนักแล้วเพิ่งมาเจอหมอหนึ่งลองใช้เทคนิคง่ายๆในการเริ่มต้นก่อนโดยที่ยังไม่ต้องเรียนรู้อะไรเยอะก็คือให้กินโปรตีนให้อิ่มก่อนมองหาอาหารเหล่านี้ก่อนแทนที่แต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะติดนิสัยว่าสั่งข้าวมาหนึ่งจานสั่งกะเพราแล้วเราต้องกินข้าวเยอะๆเราถึงจะอิ่มหรือใครที่ชอบสอนลูกว่ากินข้าวเยอะๆจะได้โตไวๆแล้วลูกก็ตักข้าวเติมข้าวอย่างเดียวแล้วไม่ค่อยกินกลับสังเกตสิลูกไม่เคยอิ่มเลยเวลาเติมข้าวเยอะๆเพราะอะไรเพราะแป้งคืออาหารที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มโดยเฉพาะแป้งสีขาวข้าวขาวขนมปังขาวไม่ได้หมายความว่าข้าวไม่ดีนะครับแต่ข้าวที่มีใยอาหารพวกข้าวกล้องพวกนี้มันจะยังอิ่มง่ายอยู่แต่ถ้าเป็นพวกข้าวขาวหรือขนมปังขาวพวกข้าวเหนียวกินพวกนี้ยังไงก็จะไม่ค่อยอิ่มเพราะอะไรเพราะมันย่อยเร็วดูดซึมเร็วมันไม่ค่อยมีใยอาหารเนาะเพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่คุณจะลดน้ำหนักได้ก็คือคุณจำเป็นที่ต้องกินโปรตีนให้เพียงพอคุณถึงจะอิ่มเพราะพอโปรตีนคุณทานมันจนอิ่มแล้วอะร่างกายจะส่งสัญญาณไปบอกสมองว่าเฮ้ยตอนนี้กระเพาะมันตึงมากเลยนะมันอิ่มแล้วนะเพราะอะไรเพราะว่าที่ที่ทำการย่อยโปรตีนหรือย่อยเนื้อสัตว์ย่อยไข่ย่อยเต้าหู้อ่ะมันอยู่ที่กระเพาะน้ำย่อยหลักๆเลยเนี่ยอยู่ที่กระเพาะเพราะฉะนั้นพอมันเกิดการย่อยปั๊บมันก็จะส่งสัญญาณไปบอกที่สมองคุณว่าอิ่มได้แล้วแต่แต่ก่อนเนี่ยคุณกินสเปะสปะกินยังไงก็ไม่อิ่มเพราะอะไรมันมาเคาะประตูบอกคุณว่าหิวนะกินหน่อยมันอยากให้คุณกินโปรตีนนะร่างกายเราอ่ะแต่คุณไปเติมน้ำตาลไปเติมแป้งไงถูกไหมพอคุณเติมน้ำตาลเติมแป้งมันก็มาเคาะประตูบอกว่า หิวแล้วว่ากินโปรตีนหน่อยนะ แต่คุณไม่รู้ว่าหิวอะไร คุณก็ไปเอาน้ำตาลไปเอาแป้งมากินสุดท้ายอิ่มไหมไม่อิ่มครับ มันจะเคาะประตูอยู่อย่างนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณเริ่มมองหาอาหารที่เป็นโปรตีนก่อนพวกนี้นะแป๊บเดียวอิ่มเลย แล้วคุณจะกินแป้งได้ลดลง ใครที่เคยฟังคลิปก่อนๆก็จะรู้ว่าร่างกายของคนเราอ้วนเนี่ยมันไม่ได้อ้วนจากของมันของทอดเป็นหลักหรอกถูกไหมเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปถัดๆไปหมอหนึ่งจะพูดเกี่ยวกับเรื่องไขมันให้ฟังด้วยว่าไขมันกับการลดน้ำหนักถ้าไม่กินจะเป็นยังไง ถ้ากินเยอะจะเป็นยังไงนะครับแต่หลักๆที่ทำให้คุณอ้วนไม่ใช่ของมันของทอดนะ ลืมไปเลยนะ มันเกิดจากพวกที่เป็นน้ำตาลกับแป้ง เพราะฉะนั้นลดปริมาณน้ำตาลกับแป้งลงให้ได้ แต่หลายๆคนลดปริมาณน้ำตาลกับแป้งไม่ได้ เพราะว่ากินโปรตีนไม่อิ่ม เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับในอาหารเวลาจะสั่งให้เน้นพวกนี้เยอะหน่อย เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว เทมเป้ เต้าหู้ สลับ และถ้าอยากให้สุขภาพดีอย่าเลือกกินแต่โปรตีนจากสัตว์อย่างเดียวนะ บางคนเลือกกินแต่โปรตีนจากสัตว์อย่างเดียวจะทำให้อะไร ขาดใยอาหาร ถ้าจะกินโปรตีนจากสัตว์อย่างเดียวเป็นคนที่ชอบทานเนื้อสัตว์คุณต้องกินผักใบร่วมด้วย เพราะอะไร เพราะว่าหลายคนจะชอบบอกว่ากินเนื้อสัตว์เยอะเป็นมะเร็งนะ แต่จริงๆแล้วการที่เป็นมะเร็งเพราะว่าเนื้อสัตว์มันย่อยยาก แล้วมันจะเกิดการตกค้างอยู่ในลำไส้ทำให้พวกจุลินทรีย์ในลำไส้หรือที่เขาเรียกว่าโปรไบโอติกเนี่ยมันได้แต่สารอาหารที่มันไม่ดี เพราะอะไร เพราะจริงๆโปรไบโอติกมันไม่ได้ชอบเนื้อสัตว์ มันชอบใยอาหาร เวลามันย่อยใยอาหารหรือที่เรียกว่าพรีไบโอติกมันจะได้สารดีๆออกมาในร่างกาย แต่พอมันไม่มีปั๊บสมดุลลำไส้คุณเลยผิดปกติ เพราะฉะนั้นคนที่กินแต่เนื้อสัตว์ถ้าอยากให้สุขภาพลำไส้คุณดีไม่อยากเป็นมะเร็งคุณต้องกินใยอาหารพวกผักเข้าไปด้วย หรือถ้าเป็นไปได้ก็พยายาม balance ระหว่างโปรตีนเนื้อสัตว์กับโปรตีนพืช อย่างหมอหนึ่งเนี่ยกลางวันหมอหนึ่งกินเนื้อสัตว์มื้อเย็นหมอหนึ่งกินผักกับพวกเต้าหู้ มันก็จะอิ่มไปอีกแบบนึงและได้ใยอาหารด้วย สุขภาพดีด้วย และสังเกตว่าจริงๆอาหารพวกนี้หน้าตาไม่ได้หายากเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำอาหารเองก็ได้ ถ้าทำอาหารเองได้ก็ดี ถ้าทำไม่ได้คุณไปตามร้านน่ะ ถามว่าเนื้อสัตว์หายากไหมกะเพราได้ไหม ได้ คุณคิดก่อนเลยหมอหนึ่งจะสอนนักเรียนคิดก่อนว่าวันนี้อยากกินวัตถุดิบอะไรที่เป็นโปรตีน เช่นหมู เอาหมูมาทำอะไรดี หมูผัดกระเทียมพริกไทย อ่ากะเพราหมูได้ไหมได้ ปลากินอะไรดี ต้มยำปลาได้ไหม หรือว่าปลาผัดฉ่าได้ไหม ได้ เต้าหู้ เต้าหู้เอามาทำอะไรดี อย่างวันนี้หมอหนึ่งบอกว่าอยากกินเกาหลีเกาหลีหน่อย ก็บอกภรรยาว่าวันนี้ขอเป็นกิมจิเต้าหู้ได้ไหม อ่า มันก็จะมีซุปกิมจิเป็นซุนดูบูเต้าหู้อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ได้ทำอาหารกินด้วย หรือถ้าจะเป็นร้านอาหารไทยเลยเต้าหู้ แกงจืดเต้าหู้ได้ไหม ได้ เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆให้นึกถึงวัตถุดิบที่เป็นโปรตีนก่อน แต่ในเรื่องของปริมาณนะครับ ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มต้นทานโปรตีนให้อิ่มก่อนแล้วลดปริมาณแป้งลงน้ำหนักคุณจะลดลงได้ไม่ยาก แต่สำหรับคนที่ค่าไตเริ่มเสื่อมเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะสามหรือการกรองของไตต่ำกว่าหกสิบ หรือบางคนการกรองของไตยังไม่ผิดปกติแต่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะไม่ว่าจะป่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยคุณไม่สามารถกินโปรตีนเท่าไหร่ก็ได้เหมือนคนทั่วไปไม่ได้นะ คุณต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับว่ากินโปรตีนได้ปริมาณเท่าไหร่โอเคไหมนะครับ คราวนี้หลายคนก็เลยกังวลว่าคุณหมอคะอย่างนี้ถ้ากินโปรตีนให้อิ่มจะเป็นโรคไตไหมคะ วันหนึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าจริงๆการกินโปรตีนไม่ได้ทำให้คุณเป็นโรคไตนะ แต่การกินโปรตีนแล้วไม่ได้เอาไปใช้ เช่นกินเยอะๆแต่ไม่เคยออกกำลังกายเอาไปสร้างกล้ามเนื้อเลย อันเนี้ยไตคุณจะโหลดโปรตีนค่อนข้างเยอะ มีโอกาสที่จะทำให้ไตทำงานหนักได้ แต่ถ้าคุณกินโปรตีนแล้วคุณออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อ โอ้ อันนี้จะไม่มีของเสียผ่านมาที่ไต โอเคไหมนะครับนะ ไตคุณก็จะทำงานได้ดีขึ้น แต่คนที่ต้องกังวลจริงๆคือคนที่เป็นโรคไตแล้ว อันนี้ต้องจำกัดโปรตีน แต่คนที่อยู่ในภาวะปกติไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเกี่ยวกับไตเลย แค่คุณออกกำลังกายเอาโปรตีนไปใช้นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นโรคไตเสื่อมเลย โอเคไหมครับน้องหวังจะจะเข้าใจมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นคนที่ลดน้ำหนักแล้วไม่กินโปรตีนจะเกิดอะไรขึ้นครับ ลดน้ำหนักยากเพราะระบบเผาผลาญพัง เพราะไม่มีอะไรที่จะเอาไปสร้างรายได้ กล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อสำคัญมาก ลบภาพไปก่อนว่าต้องเป็นนักกล้ามไม่ใช่ หมอหนึ่งเป็นนักกล้ามไหมไม่ใช่ นักเรียนหมอหนึ่งแต่ละคนเป็นนักกล้ามไหมไม่ใช่ เป้าหมายเราแค่อยากกลับไปผอมแล้วสุขภาพดี มีริ้วกล้ามเนื้อนิดหน่อยนะ ให้พอรู้สึกว่าภูมิใจในชีวิต ดังนั้นไม่ยาก แค่ต้องค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวกับสารอาหารไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะเข้าใจนะว่าถ้าไม่กินโปรตีนจะเป็นยังไง และโปรตีนได้แก่พวกอะไรบ้างนะครับนะส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักในกลุ่ม วี ไอ พี ถามมาหลายคลิปมากๆแล้วว่าเข้ากลุ่มยังไง บางคนเพิ่งมาติดตามคลิปที่แล้วแล้วอยากเข้ากลุ่มแบบเพื่อนๆด้วยนะ เนี่ยเพื่อนที่เขาเพิ่งเข้ากลุ่มไปเป็นไงแต่ละคนนะครับ คนนี้อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ลดน้ำหนักจากหนึ่งร้อยสิบเหลือหกสิบแปดอ่ะหนึ่งร้อยสิบนะ ถ้าวิธีที่คนหนักเป็นร้อยน่ะเขาผอมได้อ่ะเขาออกกำลังกายหนักหรอ ไม่หนัก แต่เขาปรับตามเนี่ยพีระมิดความผอมไง ปรับสารอาหารก่อน สัปดาห์แรกน้ำหนักก็เริ่มลดแล้ว หุยมีกำลังใจ มีกำลังใจปั๊บอยากทำต่อ ถูกไหม โปรตีนกินยังไงครับคุณหมอ หุยกินแบบนี้แล้วอิ่มจังเลย หุยรู้สึกดีทำไมวิธีนี้ง่ายจัง ค่อยไปฝึกไปเรื่อยๆ แล้วแป้งลดยังไง โอเคไหมก็ค่อยๆปรับไปทีละนิดทีละนิดแบบนี้นะ เนี่ยลดจากหนึ่งร้อยสิบเหลือหกสิบแปดแล้วนะ ใช้เวลาหนึ่งปี ทุกวันนี้ก็ยังไง ก็ยังผอมอยู่เลยนะครับ ส่วนอีกคนนึงคนนี้เนี่ยติดปัญหาว่าลดน้ำหนักมาบางทีบางคนฟังหมอหนึ่งมาแล้วนะ แต่ว่าลดน้ำหนักไปได้เองแล้วด้วย ไปติดปัญหาอยู่ step ที่สี่คือปัญหาน้ำหนักนิ่ง แล้วแก้ผิดวิธีแก้เท่าไหร่ก็ไม่ลงนะ คนนี้ก็เลยสมัครมาเรียนกับผมในกลุ่ม วี ไอ พี คุณน้ำเนี่ยเรียนไปถึงบทที่ห้า ในกลุ่มเรียน วี ไอ พี จะมีบทเรียนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บทหลักนะ ยี่สิบเอ็ด บทนี้ทำไมผมต้องซอยให้เยอะๆแบบนี้ด้วย บอกเลยว่าปัญหาของคนลดน้ำหนักส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เริ่มต้นลงมือทำเพราะไม่รู้จะทำอะไรก่อน คุณหมอคะฟังคุณหมอเสร็จปั๊บพีระมิดมีห้าขั้นตอนค่ะ บางคนก็ไปทำออกกำลังกายก่อน บางคนก็ไปทำ ไอ เอฟ ก่อน สุดท้ายมันมั่ว เพราะฉะนั้นเอางี้แล้วกันนะครับ แก้ปัญหาให้หมอหนึ่งซอยมาให้เลยว่าในแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้าง วันที่หนึ่งปรับแบบนี้นะครับ เตรียมตัวแบบนี้นะ วันที่สองปรับเรื่องเครื่องดื่มแบบนี้นะ วันที่สามปรับโปรตีนแบบนี้นะ กินอิ่มแล้วลดแป้งแบบนี้นะ พอออกไปหาซื้ออาหารเองอ่านฉลากแบบนี้นะ เห็นภาพไหมค่อยๆไปทีละนิด แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะพอปรับไปเสร็จปั๊บร่างกายเกิดปัญหาบทถัดไปคอยช่วยแก้ละเนี่ยอย่างคุณน้ำเนี่ยติดอยู่ปัญหาเรื่องน้ำหนักนิ่ง เรียนไปถึงบทที่ห้า แล้วก็เป็นไงครับ ห้าวันที่ทำมาเสื้อผ้าหลวมแล้วดีใจมาก เสื้อผ้าหลวมน้ำหนักค้างมาแสนนานก็เป็นไง ก็ลดได้แล้ว จากที่น้ำหนักค้างมานานมาก โอเคป่ะนะครับเนาะ เพราะนั้นในกลุ่มเรียนก็จะมีให้คุณครบเลยว่าปัญหาอะไรที่เป็นเรื่องของการลดน้ำหนักนะหมอหนึ่งมีสอนจนครบนะครับ ลดน้ำหนักสามเดือน ผลเลือดปกติไม่ต้องใช้ยาแล้ว โดยเฉพาะคนที่เป็นความดันเป็นเบาหวานแล้วเพิ่งมาเป็นไม่นานมากนะหมอหนึ่งบอกเลยว่าใช้เวลาไม่นานกลับไปสุขภาพดีด้วย โดยเฉพาะบางคนที่ไขมันพอกตับอ่ะนะอย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นนานๆ ไขมันพอกตับเป็นนานๆเนี่ยไม่ดีนะตับจะอักเสบนะครับ อย่างคนนี้เนี่ยไขมันสะสมในเลือดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสามไตรกลีเซอไรด์เหลือร้อยเดียวใช้เวลาแค่สามเดือนเอง ไปเจาะเลือดปั๊บหมอที่ตรวจอีกทีตกใจทำไมผอมลงทำไมสุขภาพดีขึ้นขนาดนี้ และคนเราเนี่ยเวลาที่คุณผอมลง เอช ดี แอล หรือไอ้ที่เรียกว่าไขมันดีเดี๋ยวมันสูงเองตามธรรมชาติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอ้วนนะต่อให้กินอาหารเสริมหรือกินอะไรนะยังไงก็ไม่เพิ่มหรอก นะครับเมื่อคุณผอมลงเดี๋ยว เอช ดี แอล มันจะสูงเองตามธรรมชาติเนาะซึ่งในกลุ่มเนี่ยบอกแล้วในแต่ละบทก็จะมีเทคนิคที่หมอหนึ่งไม่เคยเอามาพูดที่ไหนนะครับเพราะคุณจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการเรียนนิดนึงนะแต่ถ้าคุณฟังคลิปที่อยู่ใน YouTube หรือว่าอยู่ใน Facebook TikTok แบบเนี้ยได้อะคุณเรียนกับหมอหนึ่งได้แน่นอนนะครับเพราะสังเกตว่าผมไม่ได้มีศัพท์อะไรทางการแพทย์ถูกไหมในแต่ละบทก็จะมีความรู้สอดแทรกให้เอาไปปรับใช้ได้ทันทีแล้วก็มีกำลังใจแทรกให้อยู่อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆแต่ในกลุ่มเรียนเนี่ยมันจะเป็นเทคนิคเฉพาะของหมอหนึ่งเองที่หมอหนึ่งเรียงไว้ให้แล้วอย่างอันเนี้ยก็เป็นวิธีการนับโปรตีนนะครับว่าน้ำหนักเท่านี้ควรกินโปรตีนเท่าไหร่โรคประจำตัวแบบนี้ต้องปรับโปรตีนยังไงบ้างโดยที่อาหารที่คุณกินเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินอาหารเสริมไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารคลีนคุณสามารถใช้อาหารที่อยู่ในชีวิตประจำวันอาหารตามร้านอาหารตามสั่งอาหารตามที่ทำงานของคุณสามารถใช้อาหารเหล่านั้นได้แต่คุณจะเข้าใจว่าอ๋อโปรตีนเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้เลือกแบบนี้นี่เองใช้น้ำหนักแบบนี้มื้อนี้ฉันควรกินขนาดปริมาณเท่านี้นี่เองและคำถามยอดฮิตคือหมอหนึ่งมีเมนูให้ไหมคะผมไม่มีเมนูให้นะครับแล้วผมจะไม่ให้เด็ดขาดเลยเพราะว่าอะไรเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่หมอหนึ่งให้เมนูคุณไปคุณเอาไปกินตามโดยที่คุณอาจจะไม่ชอบเมนูที่หมอหนึ่งมอบให้ก็ได้นะแล้วคุณก็ไม่แล้วคุณก็ผอมลงเสร็จปั๊บวันดีคืนดีหมอหนึ่งไม่ได้อยู่ช่วยคุณแล้วเสร็จปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับอ้าวแล้วใครจะจัดอาหารให้ฉันก็กลับไปอ้วนเหมือนเดิมสิถูกไหมแต่สิ่งที่ผมจะทำให้ในคอร์สจะไม่ใช่แบบนั้นสิ่งที่ผมจะทำคือผมจะสอนให้คุณจัดอาหารให้ตัวเองเป็นเพื่อที่จะได้มีชีวิตที่มีความสุขกับการลดน้ำหนักไปตลอดชีวิตคุณจะได้กินในสิ่งที่คุณชอบโอเคไหมแต่ละคนชอบกินไม่เหมือนกันนี่ถูกไหมนะครับเพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจเรื่องสารอาหารผมจะสอนคุณเลยว่ามื้อเช้าถ้าคุณชอบกินแบบนี้คุณนับโปรตีนยังไงคุณก็นึกเลยเฮ้ยวันนี้เช้าอยากกินไก่อ๋อหมอหนึ่งสอนว่าน้ำหนักเท่านี้มื้อเช้ากินไก่ปริมาณประมาณเท่านี้ที่เหลือคุณไปคิดเมนูได้เลยคุณจะอยากกินกะเพราไก่คุณอยากจะกินไก่กระเทียมคุณอยากจะกินต้มไก่แล้วแต่คุณเลยเมื่อคุณเข้าใจวัตถุดิบคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งสูตรตารางเมนูอาหารอะไรที่เขาแชร์กันตามเน็ตอีกต่อไปเพราะมันไม่ได้ผลหรอกวิธีที่ได้ผลคือคุณต้องจัดอาหารเป็นนะครับเนาะแล้วก็นี่คนนี้นะครับบอกว่าดูโพสต์ที่หมอหนึ่งแชร์มีตัวเองอยู่ใต้โพสต์ด้วยตอนนั้นเข้าคอร์สไปสามเดือนนะครับลดไปสิบเอ็ดโลถามว่าแล้วโยโย่ไหมผ่านไปครบหนึ่งปีอีกไม่กี่วันจะครบหนึ่งปีแล้วลดไปรวมสิบเก้าโลแสดงว่ายิ่งลดเป็นไงผอมลงเรื่อยๆหนึ่งปีแล้วยังไม่อ้วนเลยเพราะอะไรเพราะคุณทำตามพีระมิดความผอมที่หมอหนึ่งสอนนะครับเนาะคิดว่าพอใจแล้วกับน้ำหนักตอนนี้มีหลุดกินขนมนิดหน่อยออกกำลังกายวันละนิดๆหน่อยๆนะครับก็ยังผอมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการลดน้ำหนักแล้วก็ขอบคุณหมอหนึ่งมากๆที่เป็น Healthy Hero ให้แข็งแรงแล้วก็กลับมาสวยอีกครั้งนะครับเนาะอ่ะ นอกจากนั้นนอกจากที่หมอหนึ่งสอนเกี่ยวเรื่องสารอาหารเรื่องแป้งโปรตีนไขมันใยอาหารเครื่องดื่มต่างๆการอ่านฉลากสำคัญมากนะอาหารเนี่ยส่วนใหญ่นะอุตสาหกรรมอาหารมักจะชอบติดว่าอาหารนี้ดีต่อสุขภาพคนก็มักจะเข้าใจว่าดีต่อการลดน้ำหนักจริงๆเนี่ยป้ายสุขภาพไม่ได้ดีต่อการลดน้ำหนักเสมอไปคุณต้องอ่านฉลากโภชนาการให้เป็นหมอหนึ่งมีตัวอย่างให้เกือบร้อยอันเลยนั่งเรียนเลยเอาให้ตาเปียกตาแฉะเลยแต่มันใช้ได้ตลอดชีวิตโดยเฉพาะการที่คุณถ้าต้องไปซื้ออาหารให้ลูกต้องไปซื้ออาหารให้คนในครอบครัวให้พ่อให้แม่นะครับมันจะมีประโยชน์กับคุณมากๆเพราะอะไรคุณเลือกถูกสุขภาพในคนในครอบครัวคุณก็ดีนะครับเนาะนะแล้วก็เรื่องของการทำ ไอ เอฟ step ที่สองถูกไหมไม่ต้องกังวลนะผมว่าหนึ่งมีตัวอย่างเพราะหมอหนึ่งมีนักเรียนมากกว่า สองหมื่น คนมีครบทุกสาขาอาชีพทำงานไม่เป็นเวลาสุดๆเช่นอะไรหมอพยาบาลที่เขาเข้าเวรเป็นกะแปดชั่วโมงเนี่ยก็มี คนที่ทำงานกลางคืนสลับกลางวันนอนก็มีทำงานประจำทั่วไปเลยนะครับก็มีใช้ชีวิตปกติเลยก็มีเพราะฉะนั้นหมอหนึ่งจะมีตัวอย่างให้เยอะเลยนะครับให้คุณเอาไปลองดูว่าคุณใช้ชีวิตประมาณไหนแล้วก็ลองปรับตามแต่ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองจะปรับไม่ได้ถ้าสมมติไม่มั่นใจส่งท้ายบทแต่ละบทเนี่ยหมอหนึ่งจะมีโพสต์ให้ถามคำถามเรียนจบบทไหนแล้วไม่มั่นใจว่าตัวเองเข้าใจไหมหรืออยากให้หมอหนึ่งช่วยจัดอะไรให้พิมพ์คำถามมาผมจะเข้าไปตอบคำถามคุณด้วยตัวเอง จนกว่าคุณจะได้น้ำหนักที่พอใจนะครับเนาะเนี่ยอันนี้อีกคนหนึ่งนะคนนี้ติดปัญหาเรื่องของน้ำหนักนิ่งเหมือนกันหลังจากทำ refeed ตามที่หมอหนึ่งแนะนำสัดส่วนลดน้ำหนักลดจากที่น้ำหนักเคยนิ่งมาสักพักขอบคุณหมอหนึ่งมากค่ะผมจะมีเทคนิคของผมที่เรียกว่าการทำ refeed นะครับ refeed ของคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงแต่ refeed ของผมเนี่ยทำแล้วผอมลงทุกคนถ้าคุณทำถูกวิธีอ่าแต่บางคนเนี่ยต้องดูก่อนนะว่าน้ำหนักนิ่งเกิดจากสาเหตุอะไรนะพอดีคนเนี่ยเขาน้ำหนักนิ่งจากการที่ลดน้ำหนักมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแล้วระบบเผาผลาญมันเริ่มลดลงนะครับผมก็สอนวิธีการกระตุ้นระบบเผาผลาญไปให้หลายคนถามว่าอายุเยอะลดได้ไหมคะคุณหมอคนนี้อายุหกสิบปีแล้วอ่ะยังลดได้เลยนะครับลดไปทั้งหมดสิบหกกิโลผลเลือดดีทุกตัวแถมหุ่นสวยขึ้นสามารถนำเสื้อสมัยตัวเดิมที่ใส่มาได้มาใส่ได้แข็งแรงสุขภาพดีมากเวลาคนเราอายุเยอะขึ้นเราก็คาดหวังแค่ว่าอะไรเราขอสุขภาพดีมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆถูกไหมสูตรนี้สุดๆไปเลยสมกับคำว่าลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายจริงๆมีความสุขดีกับวัยหกสิบปีนะครับนะอย่างคนนี้เพิ่งเข้ากลุ่มเรียนไปเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าคุณทำถูกวิธีจริงๆแป๊บเดียวแล้วลงละสองโลเห็นไหมน้ำหนักหน้าท้องเป็นไงหน้าท้องยุบลงมากรู้สึกสบายตัวไม่อึดอัดไม่ทานจุกจิกแล้วเพราะว่ากินโปรตีนถูกหลักนะครับรู้สึกสุขภาพดีขึ้นโดยที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกบังคับให้ทำที่ผ่านมาคุณต้องบังคับตัวเองให้ทำมากๆเพราะอะไรเพราะมันผิดวิธีพอผิดวิธีมันก็เหมือนต้องฝืนแต่ถ้าคุณทำถูกวิธีร่างกายคุณจะไม่ต่อต้านคุณเลยนะโอเคไหมนะครับเนาะคุณหมออธิบายเข้าใจง่ายไม่เยินเยอะทำให้ไม่น่าเบื่อเวลาเรียนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ากลุ่มตอนนี้สามารถอัปเกรดเป็นกลุ่มคอร์สเรียนลดน้ำหนักตลอดชีพได้ด้วยนะคุณสามารถเข้าเรียนตอนไหนก็ได้นะครับตอนที่คุณสะดวกนะแล้วก็เรียนจากที่ไหนบนโลกนี้ก็ได้เพราะหมอหนึ่งมีนักเรียนที่เป็นคนไทยอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับเนาะสามารถนำข้อแนะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ไม่โหดจนเกินไปนะครับดีที่สุดในจุดที่เลือกได้เป็นอย่างนี้จริงๆอ่านะครับส่วนอีกคนหนึ่งคนนี้เป็นคนที่ผมประทับใจมากผมมักจะเอามาพูดบ่อยๆเลยนะเพราะท่านเนี่ยเขาสมัครลงเรียนคอร์สไปเมื่อประมาณพฤษภาคมที่ผ่านมาลดจากห้าสิบหกเหลือสี่สิบแปดเพราะนั้นสูตรผมไม่ใช่ว่าคนน้ำหนักเยอะลดได้อย่างเดียวนะคนน้ำหนักไม่เยอะก็ลดได้นะพอใจและดีใจมากนะครับแต่ที่สำคัญคืออะไรเขาเอาไปสอนให้คุณพ่ออายุแปดสิบหกปีน้ำหนักท่านลดลงเหลือ หกสิบเจ็ดจากเจ็ดสิบสามคุณพ่อมีความสุขมากไปออกกำลังกายกับเพื่อนๆมีแต่คนทักว่าผอมหุ่นดีพุงหายไปเยอะหน้าตาสดใสเลยเพราะนั้นใครที่ตัวเองเป็นหัวหน้าครอบครัวสุขภาพของคุณเนี่ยสำคัญกับคนในครอบครัวของคุณเสมอคุณต้องสุขภาพดีก่อนพอคุณสุขภาพดีคุณจะได้สองเด้งคืออะไร ลูกของคุณก็จะสุขภาพดีไปด้วยเพราะเขาเห็นว่าพ่อกับแม่เขาสุขภาพดี คุณพ่อคุณแม่ของคุณที่เคยคิดว่าการดูแลตัวเองตอนอายุที่เยอะแล้วเนี่ยเป็นเรื่องยากเขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะทำได้แบบนี้แหละ เห็นภาพเนาะนะครับนะก็อยากแชร์ประสบการณ์และขอบคุณหมอหนึ่งกับคอร์สเรียนดีๆค่ะอ่าเห็นนะนะครับหลายคนเนี่ยน่าจะเคยใช้เงินกับการลดน้ำหนักมาเยอะนะไม่ว่าจะเป็นยาลดน้ำหนักเอยอาหารเสริมลดน้ำหนักเอยคอร์สโปรตีนเขย่าเอยบางคนเนี่ยสมัคร fitness trainer แต่ลดไปหนึ่งเดือนแล้วไม่ลงเพราะไม่เข้าใจเรื่องสารอาหาร บางคนอาจจะเคยเรียนคอร์สลดน้ำหนักกับที่อื่นมาหมอหนึ่งไม่รู้นะหมอหนึ่งคิดว่าคุณน่าจะเคยใช้เงินเกี่ยวกับการลดน้ำหนักมาเยอะแหละแต่คำว่าลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆนะครับมันเกิดจากการที่ผมช่วยนักเรียนมาเยอะมากๆแล้วและนักเรียนทุกคนเขาเห็นตรงกันว่ามันคือการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตจริงๆถ้าคุณฟังแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณมีความหวังในการลดน้ำหนักอย่าปล่อยให้จบคลิปนี้ไปแล้วก็รู้สึกว่าเออหมอหนึ่งพูดดีจังเลยแต่พรุ่งนี้คุณใช้ชีวิตเหมือนเดิมอ่ะการที่ผมพูดมาประมาณสามสิบกว่านาทีมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะอะไรเพราะผมทำให้คุณลงมือทำไม่ได้นะครับเพราะนั้นอยากให้ความเหนื่อยของผมมีประโยชน์พรุ่งนี้คุณไปลงมือทำไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนักของผมหรือไม่อยู่ก็ตามนะแต่ขอให้เอาความรู้ของผมแม้สักอย่างหนึ่งก็ได้เอาไปลงมือทำนะครับแต่สำหรับใครที่อยากลุยไปด้วยกันกับผมและเพื่อนๆในกลุ่มเรียนนะครับก็การสมัครเข้ากลุ่มเรียนจะมีค่าธรรมเนียมนะครับนะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าคุณฟังมาถึงคลิปนี้ปลายคลิปนี้นะคุณจะได้ส่วนลดพิเศษนะครับสามารถสมัครได้นะครับในราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับหลายคนนะ สามพันเก้าร้อย แต่ก่อนนะซื้อเวย์โปรตีนสองกระปุกก็หมดแล้วไม่ผอมด้วยเพราะอะไรไม่มีความรู้ในการกินสิ่งที่คุณขาดจริงๆไม่ใช่วินัยนะไม่ใช่อุปกรณ์อะไรที่มันเลิศเลอ perfect นะแต่มันคือความรู้ต่างหากเพราะฉะนั้น สามพันเก้าร้อย บาทตรงนี้เป็นการลงทุนกับความรู้ที่คุ้มค่ากับการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตของคุณมากๆแน่นอนนะครับเนาะซึ่งอย่างที่บอกนะเราเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดเข้าเรียนตอนไหนก็ได้และใครที่สมัครตอนนี้จะได้สิทธิ์อัปเกรดเป็นคอร์สตลอดชีพเวลาหมอหนึ่งอัปเดตอะไรใหม่ๆในกลุ่มเรียนคุณก็จะได้เรียนไปด้วยแบบฟรีเลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถปรึกษาหมอหนึ่งได้นะครับที่ท้ายบททุกบทเลยเนาะหมอหนึ่งก็จะช่วยจนกว่าคุณจะได้น้ำหนักที่คุณพอใจนะครับนะแล้วก็สุขภาพดีด้วยแล้วก็ใครที่เข้าไปตอนนี้มันจะมีบทเรียนเสริมด้วยนะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของผลเลือดนะครับนอกจากที่คุณจะผอมแล้วหมอหนึ่งอยากให้คุณสุขภาพดีด้วยคุณก็สามารถเอาผลเลือดนะครับมาปรึกษาหมอหนึ่งได้หลังจากที่ลดน้ำหนักไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นนี้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่โปรโมชั่นนี้หมดหมอหนึ่งจะลบนะครับคลิปออกจากทุกช่องทางนะนะครับแล้วก็จะกลับไปเป็นโปรโมชั่นที่ไม่ใช่โปรโมชั่นนี้แล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คลิปตรงนี้หายไปก็ถือว่าคุณจะไม่ได้สามารถสมัครในราคานี้ได้แล้วนะก็สำหรับใครนะครับที่มีความหวังแล้วนะครับอยากจะไปลุยนะครับก็สามารถโอนค่าสมัครนะครับในราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะที่เลขบัญชีนี้นะครับแล้วก็ทักไปที่ ไลน์ at healthy hero นะครับก็จะมีทีมงานที่น่ารักน่ารักคอยอำนวยความสะดวกพาเข้ากลุ่มนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ